วันนี้ข้าวกับโอ้สปาเกตตี้ กับแซลมอนนะครับ แฮมแฮมแฮมไม่ไม่ปลา หรือแฮมวะปลาปลาปลา
เมนูข้าวกล่องลูกชายวันนี้ สปาเกตตี้ปลาช่อนทะเลรมควัน ต้มเส้นสปาเกตตี้พักไว้ก่อน แล้วอุ่นปลาช่อนทะเลรมควันร้อนด้วยการย่างนิดหน่อย ผัดพริกแห้งกับกระเทียมให้พอหอม จากนั้นใส่เส้นสปาเกตตี้ ปรุงรสด้วยพริกไทยดำ เกลือชมพู และพาร์เมซานชีส ปิดท้ายด้วยใบโหระพา ผัดให้สุกและตักใส่กล่องได้เลยค่ะ แม่จะเติมโปรตีนด้วยปลาช่อนทะเลรมควันร้อน และปลาช่อนทะเลรมควันเย็น tideandtaste by ikigaiseafood มีประโยชน์ต่อสุขภาพแม้จะผ่านการแปรรูป ไม่มีสารกันบูด เนื้อชุ่มฉ่ำกลมกล่อมเข้มข้น ความอร่อยของปลาไทยจากท้องทะเลไทย อร่อยไม่แพ้ปลาใดในโลก ต้องมีติดบ้านแล้วไปช็อปกันเลย วางจำหน่ายแล้วที่ Tops Food Hall และ Tops Supermarket